Isuzu D-MAX นะครับ ตัวปี 2020 ครับปลดล็อกหน้าจอ นะครับ ถอดเกเอกสารออก ถอดออกมาเลยนะครับ ใช้มือล้วงเข้าไปนะครับ ก็จะเจอปลั๊ก4 พินนะฮะ ต้องคลำๆดูหน่อยนะครับ มือใหม่ ถ้ามือเก่าก็แป๊บเดียวนะครับปลั๊กปลดล็อก D-MAX นะครับ เมื่อเราล้วงเข้าไปถอดปลั๊กได้แล้วนะฮะ ก็จะทำการเสียบปลั๊ก Y socket แบบนี้นะครับ ไม่ต้องแกะหน้ากากนะครับผม นะครับ ให้ทำการเอามือล้วงเข้าไปนะครับล้วงเข้าไปอย่างนี้เลย เข้าไปถอดปลั๊ก8 พินเลยนะครับ หลังจากปลดล็อกหน้าจอไปแล้วนะครับ ตัวเบรกมือก็จะไม่มีผลละ นะครับ ปล่อยเบรกมือลงไปแล้วก็จะ ไม่ดับ นะครับ ก็ทำตัวอย่างเกี่ยวกับมือถือนะครับ ในมือถือ Android บางรุ่นนะครับ เมื่อ screen mirroring แล้วหน้าจอจะดับให้อัตโนมัตินะครับ สนใจงานติดตั้งที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟก็เรียนเชิญที่ร้านนะครับ